ตัวใหญ่นะคะจะ90 บาท นะคะ ปลาหมึกกันนะคะเนี่ยค่ะไซส์นี้ นะคะจะไซส์นี้ วันนี้ใหญ่จริงๆเพราะว่ามานี่มีถุงหนึ่งมี21ตัวเองถ้านึ่งแล้วจะหด เหลือแค่นั้นเลยล่ะค่ะ ปูสองที่ กุ้งตัว80ค่ะมีผัดปูสองแล้วมีอะไรอย่างอื่นเติมไหมคะ เนี่ยดูนะคะพอนะคะรับรองค่ะกุ้งแน่นวันนี้กุ้งแน่นจริงๆเพราะว่าทำให้เขาด้วยขี้เหล็กสามลองชิมขี้เหล็กก่อนสิขา ค่ะ ย่ามีอะไรพี่มีอะไรเพิ่มพี่ ราดข้าวไหมไม่ต้องนะได้เอาแค่80พอนะเพราะว่าขายนั่นมา
แล้วก็เอาอันนี้ถุงหนึ่ง
ค่ะส้มๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะได้ส้มๆไปที่นะคะ
ต้มส้มถุงเท่าไหร่ครับป้าติ๋ม
50ค่ะ เสียดายปลาทูนะไม่ได้เรื่องปลาทูบ้านเราตัวเล็กโลเท่าไหร่หรือเปล่าพี่
อืม
โลละ150
ตอนเนี้ยนะโอ้โห
นี่ค่ะนกค่ะ ตัวเล็กนะเป็นแบบปลาทูบ้านเราเลยนะ
เมื่อก่อนว่าร้อยเราว่าแพงเดี๋ยวนี้150แต่ตัวเล็กมันนะ
ตัวหนึ่ง 150
ตัวเล็กมันนะ
150 บาทตัวเล็กนะ คุณทานอะไรข้าวไหม คุณอันนี้นะได้ได้
ขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะได้ค่ะได้
น้องซะ
กินมะระเป็นแล้วเขาชอบ เขาบอกขมนิดนิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่
อันนั้นขี้เหล็ก
ขี้เหล็กใส่ปลาอินทรี กับใส่ไก่
ขี้เหล็กแต่ขี้เหล็กปลาอินทรี
โขกพริกแกง
ปลาอินทรีกับไก่
โขกใส่พริกแกง
ใช่
ทอดอ่ะ
เหมือนแกงส้มสมัยก่อนอ่ะ
แต่
แต่สมัยปลาช่อน
50
ไม่ใช้
โขก
บาทมั้ง
ปลาร้า
เท่ากันมั้ง
ไม่เอามา
นะไม่ได้ใช้ปลาร้าแล้วก็เอาปลาช่อนอันนี้ใส่เป็น
เท่าไหร่ครับในถุงหนึ่ง50 บาทเหมือนกัน
เอาอันนี้ไปนะคะ ค่ะค่ะปลาหมึกที่ดีค่ะเมย์ค่ะ
ทอดมัน50นะ
ทอดมันเหรอคะค่ะ
ยังไม่เสร็จเนาะ
เดี๋ยวล็อกไว้ให้
ล้างอย่าลืมนะไม่ลืมหรอก
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมเดี๋ยวให้น้ำปลาใส่ให้ก่อนครบนะอันนี้น่าจะครบขอบคุณมาก
มาด้านนี้เลย
หายค่ะขึ้นข้างบนเลยค่ะเดี๋ยวยายติ๋มใส่ให้นะคะ
นี้100อันนี้100เป็น200ติดออเดอร์ในกระดาษยังไม่หมดนะ
เออ
เดี๋ยวลืม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวใส่ให้เลย
แค่นี้ใช่ไหม ตัวละ30
รู้ป่ะ จะกินอะไรนะบอกมาแล้วจะได้ทำให้
ผมแก้
ผัด ทีลองไปใส่ไอ้กุ้งคั่วพริกเกลือเนี่ยลองไปดูในที่ลองละ
พี่จ๋าพี่มายืนตรงนี้
มาดิมาทางนี้นะ ค่ะ ได้ค่ะได้
ได้
พี่ปลาหมึกยายติ๋มขอมาตัวหนึ่ง85 บาทนะ
กดโทรศัพท์เครื่องคิดเลข
อันเนี้ยนะ
ผัดปูกับถั่วขอดูว่าถุงหนึ่งแค่ไหน
ค่ะ ได้ค่ะได้อย่างนั้นคือ
เดี๋ยวหนูจะสั่งว่าเอากี่ถุง
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยว อันนี้นะคะ
อันนั้นปลาอะไรคะ
ค่ะ
ผัดปลาอะไร
อันนั้นปลาช่อนทะเลผัดขึ้นช่ายนะคะ
Here's the squid, the stuffed squid.
เอาปลาหมึกไซส์นี้พอนะคะ
ได้
ได้ครับ
เพราะว่าไซส์นี้มันจะค่อยยังชั่วหน่อยถ้าใหญ่มันจะใหญ่เกิน นะคะเอาพิเศษกุ้งได้ค่ะ
ก็เหรอ
อันนี้ขอมา100นะคะ อันเนี้ย นะคะใส่กุ้งไปให้5ตัวแกงส้มขอ80 บาทนะคะแกงเนื้อ